สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้นะครับทุกคนมาตามคำขอครับ ที่คุณผู้ชมขอมาวันนี้ก็จัดให้ตามคำขออีกเช่นเคยนะครับ ผมไม่ขัดนะฮะ
ไม่ขัด
สำหรับเมนูนี้นะครับ ขอกันมาแบบยาวนานมากนะครับ ตัดสินใจอยู่นานนะครับ เพราะว่าเราเคยตำไปแล้ว สองถึงสาม หนนะครับ แต่ก็ยังไม่พอใจสำหรับทุกคนนะคะ
อันนั้นพัน
<laughs> ขอเข้ามาอีก ดูหน้าน้องมิกเป็นตัวอย่าง ตอนเที่ยงไม่มาด้วยนึกว่านึกว่าพี่ตำหรือเปล่าตอนเที่ยงไม่มา
ไม่ตอน ตอนเที่ยงไม่ว่าง
อ๋อ นึกว่าไม่ตอบเฟซนึกว่า รู้ว่าจะตำเมนูนี้เลยไม่มานะครับผม
ไม่ไม่
อ๋อ ตกลงมาตอนเย็นก็โดนนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ตำเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ
เกือบซีเรียลรถกลับอะครับทุกคน
เป็นตำหมูยอพริกหนึ่งพันเม็ดตามคำขอนะครับคุณผู้ชม
ปวดฟันเลยพี่เกมกินไม่ได้
โอ้ยปวดท้อง
<laughs> ลงเรือแล้วครับผมลงเรือลำเดียวกันแล้วครับ
เออ เราลงเรือกันเดียวกันแล้ว
จัดครับผมมา
จัดเลยบอก
จัดครับ
โอ้ยน้ำน้ำไม่มีเลย
อืม
ที่แรกนนท์บอกว่าจะกินแบบคำแรกอะแบบจะเอาพริกเยอะๆเลยทุกคน
ผมพูดไปงั้นแหละ เป็นไงพี่เกม
สมัคร
อืม
อืม อืม
ได้อยู่ได้อยู่
สำหรับคนกินเผ็ดไม่ได้นี่ แย่นะครับผมแย่เลยครับผม
จัดให้ก็ได้สักคำหนึ่งอ่ะ คุยกัน
อืม
อือหือบอกกล้ากินเลยไอ้
ตัวนี้อ่ะ
อืม
โอ้โหแค่ยังไม่ได้กินเหงื่อขึ้นแล้วว่ะ
ให้มันเป็นคำสุดท้าย อืม
ให้มันเป็นวันสุดท้ายของเรา
อืมพริกหอม
อืมอร่อยไม่เผ็ดหรอก
มันหวานมันหวาน
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดดูหน้าพี่ ไม่เผ็ดเลย
อือหือ หือ
ลองกุ้ยพริกลำเลย
อืมอืม
อืม
พอกินได้อยู่แหละ
อืม
ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้น
แต่น้ำส้มตำเนี่ยอร่อยมากอืมจิ้มนี่
เอาซิมมา
ใช่ เนี่ยเนาะ
อืมอร่อย
มาครับคุณผู้ชมครับใครขอไว้นะครับผมมากินกับพวกเราเลยนะครับ เมนูนี้นะขอมานะครับผมจัดให้แล้วนะครับ ตัดตัดสินใจอยู่นานนะทุกคน
อย่าอย่าขอยครับ
<laughs> อามิกคำเดียวเขากินไปหลายคำแล้ว
ผมจัดติดพริกเลยเมื่อกี้น่ะ
ปวดหัวเลยอะ
อร่อยอยู่ครับอร่อยอร่อยมาก ถึงจะตำเยอะแต่ก็อร่อยครับ
ถ้าได้อร่อยเลย
ไม่มีผักมาให้ด้วยวันนี้ผักสลัดหมดมีแต่ผักชะอม
ชะอมก็แซ่บพอๆกัน
แซ่บกินเลยเอา <laughs> แซ่บกินเลย
มามามา
แซ่บทุกทีไม่กินสักอย่าง
อ่า
อืม สำหรับพริกนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเสียดายนะเพราะว่าพริกเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นน้ำหมักไล่แมลงนะครับผมปกติก็ทำน้ำหมักอยู่แล้วตำพริกทำน้ำหมักนะครับวันนี้ก็เลย ตำแล้วก็มา ตำใส่หมูยอด้วยนะครับพอดีเลยนะครับ นี่ ทำน้ำหมักไล่แมลงเด็ดมากเพราะมัน
ร้อน
ใช่มันร้อนแล้วก็ไปใส่อะไรอะไรอะไรบอระเพ็ดกับ อ่าอะไรนะสเลียมอ่ะ
เสลี่ยม
เสลียมไงก็เสลียม
บ้านเราเรียกว่าอะไรเสลียม
บ้านเราเรียกว่าเสลี่ยมแต่ภาษากลางเรียกว่าอะไรอะ
เออ อะไรอะไรนะ
สะอมเหรอ
<laughs> เดี๋ยวมันนี่ <laughs> จะเดา
อืม
นั่นแหละ เอาไปมาแดง
เขาบอกว่าสะเดาหวานแต่ทำไมสะเดาถึงขม
อืม
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ก็ อือหือ แต่หนักๆหน่อยหนักๆหน่อย ขอบางทีนะครับผมพริกติดๆหน่อยอืม
นี่แบบนี้แบบนี้
อือ
อืม
อืม
แต่อร่อยนะพี่เกม
อืมแต่วันนี้ตำอร่อยนะ
ตำอร่อย แต่มันก็เผ็ดหน่อย <laughs> อืมหมูยอชิ้นมันเริ่มเทิ่มเลย
คนฝั่งโน้นเป็นไงครับคนฝั่งโน้นไหวไหม <laughs> ไหวแหละลงเรือลำเดียวกันแล้ว
แซ่บ อืม
เมนูเมนูนี้น่าจะอีกปีหน้านะครับผม <laughs> ปีหน้าปีสองพันร้อยหกสิบห้านะครับ
ถ้าจะขอก็ เว้นระยะสักปีสองปีครับ
ขอมาเป็นประจำเนี่ย
อืม
ขอเป็นประจำ
เรา เราไม่กินไง
แต่เรารวบรวมไงว่า จะทำตอนไหนแค่นั้นเอง อืม
นี่ไงคุณผู้ชมเป็นแบบนี้ไงชอบเห็นพวกเราทรมาน
ชอบเห็นชอบเห็นเราทรมานกันนะครับ
<laughs> เฮ้ย แต่ก็อร่อยนะ นี่
อืมอืมรองเท้าพี่
จัด ไม่เป็นไรล้างได้
ดูเหงื่อคนนั้นไม่ไหวแล้วเนะ
แตกผมเหงื่อไม่ออก
แต่น้ำอร่อยนะ
เออเขากินกันได้ไงทุกคน
นี่แหละ กระเพาะผมแบบว่าได้รับการพัฒนามาแล้วไงตอนนี้กินไม่ได้เลย
ขอเคลือบเลยใช่ไหม
มันแบบกระเพาะแข็งแกร่งขึ้น เอาละครับดูดน้ำ
<laughs> ขอเป็นคอนเทนต์นะครับคุณผู้ชมเนาะขอกันมาก็ทำให้ตามเป็นคอนเทนต์นะครับ ไม่สามารถที่จะกินทั้งพริกทั้งอะไรหมดนะครับเพราะว่ามันผมไม่ไหวอันตรายนะครับผมพอทำเป็นคอนเทนต์พอเผ็ดขมปากขมคอนะครับผมแค่นี้เราก็เผ็ดมากแล้ว
มันไม่ได้ครับ เราก็ไม่ได้กินบ่อยนะ
พอดีเลยครับผมตำพริกทำไอ้น้ำหมักไล่แมลง แต่อร่อยอ่ะ ดูทุกคนดูเหงื่อไหลเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับผมตอนนี้ร้อนเผ็ดมาก
เดี๋ยวผมไม่ไหลน้ำตาจะไหลแทนตอนนี้
เฮ้ยละ
น้ำโคกอร่อยไหม <laughs>
กินไปสองคำไม่เผ็ดอ่ะ
เฮ้ย
เองกินไปกี่คำสองคำนั่นเอง
เยอะอยู่
อืม
สามสี่คำเหมือนกัน
หมูยอเอาให้หมูยอให้หมดถาดอ่ะเอาวันเนี้ย โอเคถึงจะจบคลิป
โอ้โห
เผ็ดหูเอื้อ เผ็ดหูเอื้อ
ลุงนะผมสะก่อน เต็มหน้าอกแล้วครับผม
อ่ะน้อยอย่าเพิ่งหยุดครับอย่าเพิ่งหยุด
ได้
วิ่งกินน้ำโคกยิงห้อนอ่ะ
ตาลายครับ
ไม่น่ากินน้ำเข้าไปเลย
ว้าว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  เป็นไงเทียบกับมาม่ามาเลเซีย
พอๆกันอ่ะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะใกล้เคียง
ฮะ
พอๆกันครับ
แต่ว่าตัวนั้นรู้สึกว่าจะแสบกว่านี้ พอกินไปแล้วแบบรู้สึกว่า
ไม่
พริกมันจะกระจายไปทั่วปากอ่ะ
เพราะว่าอย่าหยุดอย่าหยุดถ้าหยุดแล้วมันจะเผ็ดเออ
อ๋อ ของแซ่บๆนัวๆหยุดไม่ได้
ไม่
แต่ก็ต้องปาดพิษออกหน่อย เนี่ยประมาณนี้กินได้
เห็นเราเผ็ดนี่น่าจะชื่นใจแล้วนะครับผม
คุณผู้ชมก็ยิ้มกันแล้วตอนนี้
อือหือ
เผ็ดพอทนได้ครับเพราะว่า เรากระเพาะเหล็กแล้ว
อืม
ผมยังไม่เหล็ก
ปืนยิงไม่เข้าอ่ะ
อืม อืม ชอบน้ำอร่อย ยิ่งจิ้มน้ำอ่ะยิ่งเผ็ด
เดี๋ยวสักพักผมจะพูดไม่รู้เรื่องละ หูเริ่มไปละ
ไอ้ดูเหงือนั่งดิ
อย่านั่งเฉยแหม
แม่
แม่ กินข้าวเคี้ยวไป นี่
ใจสั่น <laughs>
แค่เห็นก็ใจสั่นนะครับผม
ฮ้อนวาบ
แค่เห็นแค่เห็นเธอเป็นครั้งแรกเราก็ใจสั่น
ว้าย
ก็เธอช่างถูกใจฉันเหลือเกิน
เสียบ
เหมือนคนบางคนนะครับผม
ใคร
กำลังกลับแต่มันมี
ถ่านไฟเก่ากำลังลุกครับผม
หัวใจเป็นสีชมพู
ว้าย
ใครไม่รู้นะครับผมกำลังจะกลับมาหัวใจเป็นสีชมพูแล้ว
ถ่านไฟเก่ากำลังจะลุก
เร็วเร็ว
ยี่สิบกว่าคำได้ละ
อย่านั่งเผ็ดอืม นี่คุณผู้ชม พริกข้างนั้นครับอืม
เออ หมูยอหมูดี นานจะจัดเมนูแบบนี้
รู้สึกว่าน้องมิกจะมองหน้าพี่บ่อยเหลือเกินครับ
พี่มิกนี่เป็นปรมาจารย์แห่งการกินเผ็ดเลยนะ
อืม
เขากินเผ็ดเก่งมาก
<laughs> ดูหน้าด้วยไม่รู้ดีแล้วนะ อย่าอย่ายุอย่ายุ ยุเดี๋ยวเขาจับพริกใส่ปากเป็นกำเลยอืมเอา
เอื้อเอื้อ เขาเก่งด้วยเขาเก่งด้วย
แต่ตอนนี้สายตาจะอาฆาตแค้นนะครับผมทุกคน อ้าย อ้าย
รอบที่แล้วเป็นอะไรพี่เกมปูม้าเหรอ
ปูม้า
กุ้งสด
กุ้งสดด้วยหมูยอก็มี คุณผู้ชม ตอนนี้รู้ไหมครับผมว่า ผมตาลาย
อะไรจริง
ไอ
ใครอยากลองก็ จัดไป
อืมไอดูน้ำตาสิ
<laughs> อ๋ออีกเอาขออีกคนละสามสามชิ้นสามชิ้น มา
ผมไม่สู้
เราจะรู้ว่าเผ็ดจนตาลายมัน
หมูลอง
ผมไม่สู้น้ำ
เป็นยังไง
หมูยอ
ดูน้ำตาผมสิ
ให้มิกสองชิ้นพี่สามชิ้นคนละนนมา พูดไม่ชัดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหมดแล้ว
อือหือน้ำตาไหล
แซ่บ
อยากเอาหน่อยครับ
ไม่ต้องอกหักก็มีน้ำตาทุกคน
อืม
เสียบ
อืม วันนั้นใครอกหักอะ
ใครอะ
วันนั้นใครอกหักน้ำตาไหลน้ำตาไหลแบบ น้ำตาไหลแบบโอ้โหไม่หยุดเลยครับคุณผู้ชม
อะไรนอ
เนาะวันนั้นนะเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยขโมยน้ำอ่ะ
อย่างนี้เราทุกคนอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ
อื
น้ำตาไหลแบบหยดออกมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยน้ำตาวันนั้นเนาะแปลกมากเลยครับผมไม่รู้ใคร
ม ใครนอ
แล้ววันนี้กลับมาเป็นสีชมพูอีกแล้วหัวใจอ่ะ
อืม
เฮ้ยไม่อยากพูดละไป
ว้า สักคำสักคำ
ที่นนจะได้วะ
เฮ้ย
สิ่งนนท์ได้จะได้เนี่ย
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
หน้าตาออกจะลอย
อืม
เฮ้ย
อืม
น้ำตาไหลก็เผ็ด
สองชิ้นใช่ไหมพี่เกม
ใช่พอละ
ทีเดียว ทีเดียว
ก็ไปล้างกินต่อแล้วเนี่ยอร่อย บุญยออร่อย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปคั้นหมูยอแล้วก็ เอาหมูยอไปล้างแล้วก็มา กินกับข้าวเหนียวได้ครับ
นี่ครับผม สองชิ้น
เดี๋ยวมาทอด เอาหมูยอมาทอด แล้วพริกเนี่ยไปเป็น อ่าทำน้ำหมักต่อนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเสียดายนะครับไม่ต้องดราม่ามาว่าเสียดายพริกนะครับผมว่าเราไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับผมวันนี้ก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ขอมาให้ผมกินตำพริก หนึ่งพัน เม็ดหรือว่าหนึ่งร้อยเม็ดนะครับวันนี้จัดพันเม็ดให้เลยข้ามหนึ่งร้อยเม็ดไปเลยนะครับ
ก็มาเลยครับ
อ่าก็มาดีครับ
ลบหมื่นเม็ดเลยไหมล่ะ
โอ้โห แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็
โอเค
แค่นี้ก็น้ำตาจะไหลแล้วครับผม
ซึมละซึมละ
อ๋อลืมไปว่าหัวใจเขาเป็นสีชมพูอะไรก็มาตอนนี้อะไรก็มาได้ตอนเนี้ยใช่ไหมส่วนเราไม่มีส่วนเราไม่มีสีสีชมพูไงเราแบบไม่มีกำลังใจสู้ต่อไปไงเออ
เออเต็มที่เต็มที่เต็มที่
แต่ตอนนี้เขาสีชมพูวันนี้เพิ่งวันนี้เป็นสีชมพูนะคุณผู้ชมอ่าเพิ่งวันนี้เองเมื่อกี้เองใช่ไหม้
อ่ะ พรุ่งนี้นะ เอ ยรอ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ผมกับน้องๆลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
หัวใจเป็นสีชมพู